Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you
สวัสดีจากสถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับทุกคน วันนี้เราจะโดยสารรถไฟท้องถิ่นนะครับ เป็น local line นะครับ จากสถานีรถไฟศรีสะเกษที่นี่นะครับ ที่ชานชาลาที่หนึ่งนะครับ รถไฟกำลังจะมา เราจะโดยสารรถไฟท้องถิ่นจากสถานีศรีสะเกษไปยังสถานีอุทุมพรพิสัยนะครับ ซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นระยะทางสั้นๆนะครับ สิ่งที่ Amazing มากๆก็คือนี่ครับ ตั๋วโดยสารราคา ห้า บาทครับไม่น่าเชื่อ ตอนแรกไม่ทราบราคานะครับ เตรียมเงินไป หกสิบ บาท รถไฟ Local Line นี้จะมาจากสถานีอุบลราชธานีนะครับ ทางซ้ายนะครับ ทางนี้นะครับ ก็จะมาจอดที่สถานีชานชาลา สถานีรถไฟศรีสะเกษแห่งนี้นะครับ ที่ชานชาลาที่หนึ่งตรงนี้นะครับ ก็มีผู้โดยสารรออยู่เยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะไป Local Line เหมือน จะไป Local Line กับเราหรือเปล่านะครับ เพราะว่าก็มีหลายเที่ยวที่รออยู่ เช่นไปกรุงเทพนะครับ กรุงเทพถ้าเรียกชื่อเต็มก็สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ สถานีกลางครับ ซึ่งเดิมก็เคยชื่อสถานีกลางบางซื่อนะครับ ดูครับว่าในระยะทางใกล้ๆนะครับ ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรบวกลบ ใช้เวลาไม่นานครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ นาที ด้วยค่าโดยสารที่ถูกเพียง ห้า บาทนะครับ จะพาดูบรรยากาศว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตั้งแต่ขึ้นจากสถานีรถไฟศรีสะเกษจนถึงสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยครับ จะเห็นนะครับป้ายบอกว่าอุบลราชธานีนะครับ หกสิบ กิโลเมตร โดยทางรถไฟนะครับ ซึ่งก็ตีคู่ไปกับถนน สองสองหก นะครับ ระยะทางก็พอๆกัน จะขับรถหรือจะนั่งรถไฟนะครับ ก็ตีคู่ไปทางเดียวกัน ก็คือมุ่งหน้าไปที่วารินชำราบเช่นเดียวกันนะครับ ระหว่างรอนะครับ เดินดูบรรยากาศสักนิดนึง คนรอเยอะนะครับ เพราะว่าปลายทางเป็นโคราชครับ โคราชก็สามารถไปต่อ ต่อรถได้หลากหลายนะครับ ไปที่ไหนก็ได้ ในภาคอีสานในภาคกลาง สามารถเชื่อมต่อได้หมด ทั้งรถประจำทางรถไฟ หรือจะให้เพื่อนๆมารับนะครับ ก็สะดวกสบาย ยิ่งตอนนี้ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ มอเตอร์เวย์ เอ็ม ซิก ก็เปิดให้บริการฟรีตั้งแต่โคราชจนถึงบางปะอินเลยนะครับ เพื่อนจะมารับกลับกรุงเทพก็ได้ ในเวลาไม่นาน สองชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ กรณีที่ขี้เกียจรอ อันนี้เป็นตารางเวลานะครับ ในภาพรวมข้างบน ขาที่มาจากกรุงเทพนะครับ ไปอุบล ข้างล่างก็จากอุบลไปกรุงเทพนะครับ แล้วก็ขบวนท้องถิ่นด้วย อุบลนครราชสีมาครับ Ticket here นะครับ ซื้อตั๋วกันที่นี่ ข้อดีคือเราสามารถแทรกสถานที่ท่องเที่ยวในที่ขายตั๋วได้ด้วย นี่ครับผาหมออีแดง เงื่อนไขต่างๆ อะไรต่างๆนะครับ แทรกโฆษณาท่องเที่ยวได้หมดเลย อืม ป้ายเช็คอินก็มีนะครับ สะดวกสบายดีครับ ที่นี่ศรีสะเกษครับทุกคน มองหาป้ายห้องน้ำนะครับ ไม่ไกลนี่ครับ ขวามือ พี่วินมอเตอร์ไซค์ก็รออยู่นะครับ เดี๋ยวรอขบวนรถ Local Line นะครับ เข้ามา ที่ชานชาลาที่หนึ่งนะครับ รออยู่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศบนรถกันครับ